ไม่รู้จะทนได้นานเท่าไรอ้างว้างเดียวดายมานานนับปีต้องทนเหงาอยู่อย่างนี้อีกนานสักเท่าไร โลกนี้มีคนต้องกี่ล้านคนแต่ฉันคือคนที่ต้องเหงาใจหนึ่งในล้านมีบ้างไหมแค่เพียงใครสักคนที่มาเข้าใจ หนึ่งคนที่ฉันรอมีจริงใช่ไหม
เอ่อใครที่ฟัง FMMax ผ่านทางเว็บแคมอยู่นะฮะ คือช่วง อะไรเนี่ย คือทั้งสองคนนี้เขาไม่เคยออกกล้องกันมาก่อนเลยนะเนี่ยกระโดดโลดเต้นกันมันสนุกเลยทีเดียวอ่าสวัสดีทั้งสองคนด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ับ
ใครครับตกลงใครครับเนี่ย
ครับจ๋าย อะไรนะครับ
ใครครับของ
ผมแดนนะครับ
ผมบีมครับ
ครับ
คือวันนี้นะครับ เราสองคนจะมายึดคลื่นครับ อยากจะประกาศเว้นวรรคครับ
ครับ ครับ
ว้าย
เว้นวรรค
เอากันเลย
อ๋อเหรออ๋อไม่ใช่
เออ คนนั้นคือกวีตันจรารักษ์นะฮะกับวรเวทดานุวงศ์นะฮะส่วนผมเนี่ยนะครับก็ตัวรอดเลยทีเดียวนะฮะอ่ะสวัสดีนะครับเข้ารับสู่
อ๋อไม่ใช่
แปดสิบแปดจุดห้า เอฟ เอ็ม ไปไหนมาครับได้ข่าวว่าไปแบบว่าเลยมาที่ FMMax ได้อย่างไรกันเกิดอะไรขึ้นเบาไปไหมฮะ
เบาครับไม่ได้ยินเลยครับ
โอเคนะครับชัดไหมฮะ
ชัดครับชัดครับ
โอเคนะครับไปไหน
โหดังไปพี่
ดังไปอะครับผมดังไปดังไปก็นี่ไงแดนบีมาแล้ว
ครับโอ้โห
ครับ
เยอะ
โอ้
โอ้ย
ย เอาแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะมาไปไหนมา
ไปไหนมาไหนยังไงมาถึงมาที่ FMMax ได้วันนี้
ไป ไปไปไหนมาครับพี่บีมครับวันนี้
พี่เมื่อกี้นอนอยู่บ้านนะครับ
ครับแล้วก็ไปมาแล้ววันนี้ผมตั้งใจจะมา
FMMax
เลยนะครับ
แดนเป็นอะไรครับแดนเป็นอะไร
ช่วยช่วยจำชื่อคลื่นผมด้วยนิดหนึ่ง FMMax
ครับ ใช่เออแม็ก
เอฟเอ็มเป็นคลื่นที่
อ่า
ซ์นะครับ
ที่ที่แบบเรียกว่า ดีมากเลย
ดีมากพี่ทำไมต้องติดอ่างนะครับพี่
เพราะว่า
ผมไม่ได้เอาปืนไปจี้หลังคุณนะฮะคุณบีมฮะ
อ๋อเหรอ
ครับจริงๆเดี๋ยววันนี้เรามีมาซ้อมร้องเพลงอัลบั้มชุดใหม่ด้วย
เออ ชุดเขาเรียกว่าเป็นชุดพิเศษไม่ชุดพิเศษด้วยเป็น The Album ทู
ใช่ครับ
แน่นะครับ
ใช่ครับ The Album to Relax
คือ ใช้ชื่ออัลบั้มคือผมรู้คุณก็ใช้
ใช่ เย้
ใช่เปล่าอ่ะ
ไม่
มีคนข้างหน้าห้องเนี่ยฮะทำท่าเหมือนยังไงไม่รู้
กลัว
แปลกๆไงไม่รู้
น่ากลัวนะครับ พี อาร์ ของ FMMax เรานะฮะคือจะบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเรามีคิวบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันที่เราจะได้ฟังเพลงของแดนบีมชุดใหม่เป็นวันแรก
ใช่ครับ ครับผม
premiere พร้อมกันทั่วโลกเลยเป็น World Premiere เลย
จริงเหรอฮะ
อ้าวแน่นอนอยู่แล้ว
ทำไมต้องหัวเราะอย่างนั้นด้วยเล่า
และเผอิญว่าโปรดิวเซอร์เราไปเจอ
เอ๊ะ
ใช่ครับ
แดนบีมมาก่อนก็เลยบอกว่าขอชูตัว
ใช่ครับ คือ ไม่ใช่ครับคือจริงๆผมเนี่ยไปเสนอตัว
กระทำชำเรามาที่นี่ก่อน
<laughs> บอกว่า
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ขอร้องเถอะ
คือวันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยครับผมมาเจอพี่บีมหน้าบริษัท
อ่า อ่า
เราก็บอกพี่บีมไม่ไปซ้อมร้องเหรอ
อ่า
แบบเพิ่งแดนมาขึ้นเดี๋ยวไปไปกับพี่ก่อน
ไม่ได้เลยไม่ได้
<laughs> โดนลากเหมือนกันครับผม
อ๋อนี่คือมันรู้เอาที่นี่เลย
อุ้ยมีแปวด้วยครับ
น่า
ตัวไหนเนี่ย
คุณจะเอาอะไรล่ะครับแหม แน่ ผมจะมีหรือถ้าคุณอยากได้อันนี้เนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวผมจะจัดให้เลยนะฮะอันนี้ผมก็มีนะฮะ
โอ้โหไปแล้วพี่สวัสดีครับ
จะบอกวันนี้เนี่ย
โดนไล่เลย
อ่าเดี๋ยวเอา sample sample ให้เขาฟังสักหน่อยได้ไหมว่าเพลงเป็นยังไงครับบอกได้ไหม
จะดีเหรอ
จะจะดีเหรอพี่ผมว่าเปิดเลยดีกว่า
มันจะดีเหรอเอ้ยมันประมาณเอ้
เอ้
ย
ยโอ้สนุกมากเลย
มันจริงมันจริง
สนุกมากเลยอ่ะ
มันจริงมันจริง
มันใช่เพลงนี้ไหมอ่ะ
ไอ้จะคุ้นๆกันนะ
เออเพลง
ใช่
แต่ตอนทำนองขึ้นนี่โอเค
ใครอ่ะ เออพอดีกว่าพอดีกว่าพอดีกว่า
เออพอโอ้โห ถ้าเป็นผมผมจะ
อันอันอันนี้เครื่องนะเนี่ยอันนี้เครื่อง
เออ
ใช่
อยากอยากเปิดใช่ไหม
อ
เพลงเขาดีจริงไงเนี่ย
ืม
จริงๆเนี่ยพอร์ตเขิดเขาได้หมดทุกอย่างอะนะไม่ซาวหรืออะไรเนี่ย
ได้เลยอ่ะจริงๆก็เรียก อ๋อนี่ในขณะยังไม่มีคอรัสขึ้นมา
ยัง น่าใช่
จริง
พอดีกว่า
โอ้ ยขึ้นมาก็เสียงก็โดนแล้ว
เออเฮ้ยแต่จะบอกเพลงปกติแดนบีมเจอจะต้องแบบต่อหน้าฉันนะฮะหรือจะเป็นเพลงช้าๆหมดเลยคิดมากอย่างนี้
ครับ ครับ
อัลบั้มชุดนี้จะปล่อยเป็นเพลงเร็วมาก่อนนะครับ
ใช่ครับผมอยากให้คือเหมือนเหมือนเป็นการเปลี่ยนด้วยครับเปลี่ยนโอ้ยเปลี่ยนอารมณ์แบบ
เอ้ยอืม
นี่เล่นอะไรกันนะ
ปกติแล้ว ตั้งแต่ตั้งแต่ ดี ทู บี อะครับ
อ่ะฮะ
นะครับมันก็จะเป็นเพลงช้ามาตลอดเลย
ใช่
ถูก
นะครับมีครั้งนี้เนี่ยแหละที่เราตัดสินใจว่าเอาวะ
สวย คือจะบอกว่าคือเป็นการเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนหรอกเขาเรียกว่าตัวจริงแล้วเราเจอแดนบีมก็อย่างเงี้ยสนุกสนานไปหาปาร์ตี้
ครับ ครับ
ครับผม
ชุดนี้ได้ข่าวว่าก็คือประมาณว่าอ่าขณะที่เข้าห้องอัดก็จะแบบปาร์ตี้ทำบาร์บีคิวกินกันไปด้วย
ก็ปาร์ตี้
ไม่ขนาดนั้นครับพี่
ก็แบบ
ไฟจะไหม้ห้องอัดเอานะครับ
คืออัลบั้มชุดนี้คือเห็นได้บอกว่าจะใช้ชื่ออัลบั้มว่า
ฮะ
The Album to Relax นี่นะครับฟังแล้วดูผ่อนคลายนิดนึง
To relax ใช่ครับผมเนี่ย ใช่ครับ
ครับผม
นะครับผมเพราะฉะนั้นเพลงแรกก็เลยจะมาแบบสไตล์สนุกสนานน่ารักน่ารักชื่อเพลงคือชื่อว่าอะไรครับบอกได้ไหมฮะ
ใช่
ไปน่ารักไกลๆหน่อยครับ
เอ้
ทำไมมาแย่งพี่
อ่า
ย
พูดอย่างนี้ล่ะแดน
ผมขอโทษครับเอาพี่ถามใหม่ครับพี่เอ็ม
อ่าเพลงแรกเลยครับซิงเกิลแรกเลยที่เราจะ World Premiere ในวันพรุ่งนี้เนี่ยฮะ
ครับ
จะใช้ชื่อเพลงว่า
ไปน่ารักไกลๆหน่อยครับ
แดนครับ งับไม่ทันเลย
take สาม take สาม
ครับ
อ่านั่นแหละตกลงจะใช้ชื่อว่าอะไรครับ อ้าว
เอา
ไปน่ารัก
อะไร
ไกลหน่อย
ไกลๆครับผมอ่า
ไปน่ารักไกลๆหน่อยครับ
อืมทำไมถึงปล่อยเป็นเพลงนี้ครับเพลงนี้มันเกี่ยวกับใครหมายถึงแบบว่าเป็นใครพิเศษหรือเปล่าเห็นว่ามีของมีข่าวคราวสาวๆอยู่ทั้งสองหนุ่มเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ว่าจริงๆแล้วนะฮะวันนี้
โหเสียงหล่อมากเลยพี่พี่ฟังเสียงกระดิ่งผมไหม
เอากระดิ่งหรือกระพวนฮะ
คือ คือเราก็อยากสนุกสนุกนะฮะอย่าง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 ชื่ออัลบั้มเนี่ยก็คือ
ครับผม
Relax ก็อยากจะพูดอะไรที่มันเป็นจริงๆแล้วมันก็เป็นตัว
ไม่ความจริงเราเรานึกถึงแดนอ่าแดนบีมหรือ ดี ทู บี เนี่ยก็จะนึกถึงซ่าสันสัน
ครับ
อยากให้เธอกัดอะไรประมาณแบบ
อือฮึ
อ๋อ
นี้นะครับแล้วก็เราก็ไม่เจอเพลงที่แบบเร็วๆน่ารักน่ารักแบบนี้นานจนก็มีโสดก็เป็นเพลงกลางๆ
ครับ ครับ
แต่เพลงนี้คือน่าจะน่ารักเลย
ครับ ได้ข่าวว่านี่โสดยังอันดับหนึ่งอยู่เลยใช่ไหม
อ้าถูก โอ้โห
ผมไปขโมยไปขโมย
ยาวนานหนึ่งปี
เอาสิ
มุกเขาม
มุก
เอาละเอ
าน่ะ
พี่เลยนั่นน่ะเอาใหม่วันหลังถามพี่ดิเอาแบบพี่ถามพี่พี่ตอนนี้เพลงอะไรอันดับหนึ่ง
อ อ๋อโอเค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  อ่า
พี่จะได้บอกให้
โอ้
ครับ
เออนะฮะเอา
ครับผมดีใจครับดีใจครับ
นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฟังที่ FMMax ได้เพราะเราจะเปิดได้ฟังกันทุกชิป
ครับผม
พีเจ
ตก
แน่นอน
ตกลงวันนี้นี่ไม่ไม่ไม่เปิดอะครับ
แต่ที่สรุปเดี๋ยวสรุปก่อนว่าวันนี้นี่เขาไม่ได้เชิญเราใช่ไหม <laughs> นี่เราขอมาเหรอพี่
นี่มัน เราเรามันจะแทรกเองไง
เออไม่ไม่ไม่แหมเรายินดีต้อนรับอยู่แล้วจริงๆเราอยากให้เขาฟังฮุกจังเลยเดี๋ยวเขาฟังนิดนึงฟังนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนิดนึงนิดนึงนิดนึง
อันนี้หนึ่งนิดนึงนิดนึง นิดนึงครับ
นิดนึงนิดนึง
ถูกใจอีกแล้ว
โอ้โหมันจริงเลย
โอ้ยสนุกมากเลยอ่ะเพลงอะไรก็ไม่รู้อะเพลงใครอ่ะพี่
มาแล้ว
แดนบีมแดนบีม
โอ้
เพลงเขา
ยซื้อหน่อยดีกว่า
เพลงเขาดีนะ
เพลงก็
ไป
วาง
ดี
ซื้อเลยดีกว่า
เออมีแล้วเหรอฮะวาง
ครับ
ยังยังครับ
ขายแล้ว เอ็ม วี นี่ก็เดี๋ยวได้รู้กันใช่ไหมฮะว่าจะยิงเมื่อไหร่ยังไง
เอ็ม วี เนี่ยฮะก็จริงๆ
ถ่ายยังถ่ายยัง เอ็ม วี ถ่ายยัง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ยิง
จริง
พรุ่งนี้ยิงแล้วครับ
คืนนี้เนี่ยสามารถตามตามดู teaser ได้นะครับ
ใน
ว้าว
ในที่เอ่อ
ในวิทยุ
ไอแอมไซแอม
I am Siam ฮะ Channel V
อ๋อพรุ่งนี้ได้ชมแน่นอน
พรุ่งนี้มีอะไรครับพี่
วันนี้ฮะวันนี้ก็มีอันนี้แหละเออเดี๋ยวเขาเอามาเปิดให้ก่อน
อ๋อแต่พรุ่งนี้ก็มีแต่พรุ่งนี้ก็มี
โอเคเลยครับ
ใช่พรุ่งนี้ก็มีครับ พูดทำไมเนี่ย
เอาอีกคนละนัดเลย <laughs> จะได้ตื่นเลยนะฮะอ่ะวันนี้ถือว่ามา
ครับ
ฮะ
เป็นออเดิร์ฟก่อนแล้วกัน
อ๋ออ๋อนี่ไล่แล้วเหรอครับ
อยากให้อยู่ต่อไหมครับคุณผู้
อ้าว
อ๋อต้องไปแล้ว
ฟังครับตอนนี้ใครที่ดูผ่านทางเว็บแคมนะฮะก็เดี๋ยวมีอะไรถามแดนบีมได้อ่ะเดี๋ยวดู เอส เอ็ม เอส หน่อยดีกว่านะครับ
อ่าฮะ
ว่าเป็นยังไงบ้างอ่าสวัสดีพี่แดนพี่บีมนะฮะเพลงเอ่อไปน่ารักไกลๆหนูหน่อยได้ไหม
อืมนะฮะ
ไอ้ จากน้องพี่บีมเองนะฮะ
อ้าว
เอาน้องบัวเลยส่งมานะฮะอันนี้บอก ใจตรงกันเลยพี่
ขายอย่างเงี้ยแหละ
ใส่เสื้อดำเหมือนแดนเลย น้องน้องดูจะเวอร์ไปนิดนึงนะฮะพี่ บอกพี่แดนพี่บีมด้วยว่า I love you และฝากแดนหอมแก้มพี่บีมด้วยอ่ะ เขาบอกให้ฝากแดนหอมแก้มพี่บีม
เอาแล้วพอพอแล้วล่ะ
เยอะไปเยอะไปเลยนะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอฟังแล้วกันรวมถึงมิวสิกวิดีโอเดี๋ยวรอเจอ
พอแล้วฮะ ดีครับ
ทางรายการทางเคเบิลทีวีได้พรุ่งนี้ เอ็ม วี on air
ครับผม
นะครับวันนี้ก็ถือว่าคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเป็น
ตกลงตกลงก็คือเราต้องไป
เอางี้ดีกว่า
เอาไปไปไปเลยนะ
เดี๋ยวจัดรายการแทนพี่เดี๋ยวพี่เปิดเพลงให้แล้วเดี๋ยวจัดรายการแทนพี่เดี๋ยวพี่กลับ
อ๋อ
คือเรื่องเรื่องครับ
เอางี้เปลี่ยนบทบาทบ้างดีกว่าวันนี้
ครับ
ยังไงครับ
ขอบคุณแดนบีมากที่วันนี้มาสัมภาษณ์ที่
ครับ
FMMax
ครับ
เดี๋ยวพี่ขอตัวกลับก่อนแล้วกันเดี๋ยวฝากเดี๋ยวพี่กลับก่อนแล้วเดี๋ยวเรา
พี่จะกลับไป
ครับ
จัดรายการแทนพี่
ไม่คือเรื่องจัดรายการผมไม่มีปัญหาแต่เรื่องแต่เรื่องเงิน
อ่ะ
ต้องมานะ <laughs> คือผมมันทำงานด้วยใจอยู่แล้วครับพี่
เงิน
นี่มาแป๊บเดียวเลยนะ
เงินเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เป็นเรื่องแรกๆเสมอเสมอเลยเลย
<laughs> อ๋อ ตอนตอนนั้นนั้นเลย
ขอบคุณมากเลยนะฮะอ้าววันนี้ขอบคุณแดนบีมด้ว
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยสาดน้ำก่อนกลับบ้านกันเลยเดี๋ยวจะสงกรานต์ขอบคุณมากเดี๋ยวไว้คุยกันต่อนะฮะขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ